สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสิ โอ้ ฮัลโหล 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 ขอสายนาริตะหน่อยได้ไหม โอเค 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 พูดเลย มีคนโทรมา จ้างงาน จ้างงาน
นั่ง
แต่งหน้าให้ดูสิ นี่สวยๆเลย ดูดูดู ขออภัยในความหน้าสดนะคะ เพิ่งตื่นดูแลดู มาแต่งหน้าให้ดูก่อนนะ โอเค No, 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 no อย่าเปิดนะ เอ้ย นี่มันหวีใครเนี่ย โอ้ ไม่เอานะ แบบนี้ปิดเลยค่ะ ปิดเลยค่ะ อุ้ย หวีผมสวยสวย ขอบคุณค่ะก่อนเร็วสิ ทำไมหนูไม่ปิดล่ะลูกนี่ ขอบคุณค่ะ อุ้ย เสียง เสียง เสียงหายไปไหนเนี่ย โอ้ ว้าว ไม่น่ารักอย่างนี้ โอ้ โอเค หวีสิ อันนี้ปัดหน้าตาสิ แต่งหน้า แต่งหน้าให้หน่อย แต่งหน้า ได้ ได้ แต่งหน้าให้ตาก่อน แต่งหน้าก่อนเร็วๆ โอเคนี่ อุ้ย แต่งหน้า แต่งหน้าก่อนเร็วๆ <coughs> นี่ สวยจังเลย นี่ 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 อันนี้คืออะไร กิ๊บ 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 อุ้ย แต่งหน้าก่อนเลยเหรอ อุ้ย ดูสิ แต่งหน้าก่อน มองกล้อง หนึ่ง สอง สาม แชะ ถ่ายรูปก่อน หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แชะ เร็วๆ อ้วน แบ่งขี้บอ แบ่งขี้ แบ่งขี้หรือเปล่า
แบ่งขี้ให้กล้องละ สับยังอยู่เนาะ
ผมเริ่มยาวแล้ว แต่งหน้าดีกว่านะ โอเค ขอตั้งขอแต่งด้วยสิ อันนี้ปัดตาเนี่ย ปัดตาอย่างงี้ ปัดคิ้วอย่างนี้ ปัดคิ้วอย่างนี้ โอ้
อย่างล่ะกองเงินมันยากนะ
เออ บ่นเลย แต่งหน้าอะไรเอะแต่งหน้าอะไรเอะสิ ลุกลุกลุกมามามา
แค่ช่วย ช่วย
ลุกลุกไม่เอาลุก
จะเขียนอีหยังดอกเว้ย
โตกับแม่นัก
ปวด
ลุกเดี๋ยวนี้
เฮ็ดอึ้งตึงอยู่เลย
นี่ โอเค แต่งหน้าให้ดูหน่อยสิคะ ไม่แอบในต่อ อุ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ย
โอ้ ว้าว
ว้าว
อะไรอ่ะ โอ้ โหลิปสติกของใคร ทาปากก่อนนะ อู้ความสวย แต่งหน้าหนึ่งสองสาม นาริตะทำไมเก่งจังเลย โอ้โห แต่งหน้าสวยมาก แต่ง แต่ง พูดกันเลยเลย แต่ง หน้า หน้า เก่งมาก อุ้ยดูอันนี้
โอ้ย
ว้าว ว้าว อันนี้ปัดตาตา ว้าว ว้าว ปัดใต้ตา นี่คือปัดใต้ตา ว้าว สวยมากเลย อุ้ย โอ้ ไม่นะ เก็บก่อน ทำแบบนี้ เก็บเลยเลยค่ะ
นิ่ม
นี่คืออะไร นี่คืออะไร นี่คืออะไร
คุ
ดูอันนี้
นี่ไงนี่
โค
โอ้ยฉัน
โอ้ย
เปลี่ยนประสาทแล้วล่ะ
โคไหนครับ
ประสาทจริงๆเลย
ข้างหน้า
ดูสิ
โอชี
ดูสิ
โอชี
ดูสิ
ยัง ยัง
ที่ปัดแก้ม
มัน
ที่ แต่งหน้าให้ตาลก่อนเร็วๆ แต่งหน้าให้ตาล แต่งหน้าให้ตาลหน่อย นี่นี่นี่แต่งหน้า งั้นไม่ให้เล่นแล้วนะ แต่งหน้าให้ตาลได้ไหม นี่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  นี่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  เก่งมากทำไมเก่ง หิวข้าวมากเลยตอนนี้ นี่คืออะไรเนี่ย โอ้ ทาเลยเนี่ย โอ้
เขาหนัก
ว้าว
วางไว้นั่น
วางไว้นี่
มา
เก่งจังเลย วางไว้นี่ โอ้ เก็บนี่ด้วย เก็บ เก็บเลย เก็บก่อนลูก เก็บ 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 บ่เก็บแล้วค่ะสาแล้ว เก็บก่อนเร็วๆ กี่มากี่อย่าตีนะ เก็บเลย กี่มากี่อย่าตี เก็บ เก็บ เก็บนี่ด้วย เก็บ เก็บ กี่ตี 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 ว้าย ว้าย กี่ตีเลย เก็บ เก็บ เร็ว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  เก็บ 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 เก็บสิ ของใครเนี่ย กี่มาแล้ว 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 เก็บ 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 โอ้ เก็บ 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 กี่มาแล้วเนี่ย โว้ย กี่ตีเลย งั้นกี่จะไม่ให้เล่นด้วยอีกแล้วนะ บายบายทุกคนเร็วๆ ทรงผมแม่งอย่างนี้ โอ้ โอ้ยลูก โอ้
อยู่ชับ
กี่มาแล้ว บายบายทุกคนก่อนเร็วๆค่ะ งั้นไม่ให้เล่นแล้วนะ ปิดแล้วนะ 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 ปิด หนึ่ง สอง บายบายทุกคนก่อน บายบาย หนูไปก่อนนะคะ โอเค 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 นี่ไง โอเค สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
นะคะ
จุ๊บจุ๊บ
อยู่บอก